พี่ครับ อ่า เจอสร้างน้อยครับ เจอสร้างน้อย รถรถปีไหนครับพี่นี่
เพิ่งได้ปีเดียวครับ
อ๋อ ครับ โอ้ยหกสี่ มันปรับปรุงยังไงวะสร้างน้อย ของผมปีหกสองครับ
อ๋อ
นี่ครับตัวใหม่ได้ฝาครอบ
ตัวนี้เครื่องเป็นเครื่องขมิ้นอ่ะ
อ๋อเครื่องคัมมิน
ครับร้อยสามห้า
โอ้ ของผมเป็นเครื่องฮีโน่
อืม
คัมมิน ไอ้ท่อพวกนี้ ต้องย้ายครับพี่ต้องระวังเพราะว่ามันสิมันสิมันสิมักหัว
อืม
นี่ครับพวกท่อหายใจพวกท่อ มันสิมักขาดครับ
ครับ อื
ของผมนี่
ม
ของผมติดลม แล้วท่อตัวนี้มันแช่น้ำครับน้ำเข้าไปเลยครับ อันตรายครับ พวกท่อนี่
เข้าไปเทอร์โบ
ไม่งั้นครับเขาเทอร์โบเลย
อืม
คือมันมันหัวตามรอยนะครับพี่แล้วก็บ่เห็นโอ้ตัวนี้เป็นเครื่องคัมมินครับ
ครับ
อืม เล็กนิดเดียวครับเครื่องคัมมิน ตัวบ่ใหญ่ครับ ร้อยสามสิบครับ ร้อยสามสิบ บวกโบก็ ร้อยหกสิบได้ สายพานยังสามเส้นอยู่ แต่วินใหญ่ขึ้นครับ นี่ครับวิน แต่ว่า ตัวนี้น่าจะเป็นวินวินอะไรวะวินแปด แปดไหม วินอะไรวะ ของผมเป็นวิน อะไรวะจำไม่ได้ เจ็ด เจ็ดครับ เจ็ดครับอะไรวะ สายพานยังเป็นสามเส้นอยู่ครับ แต่ปีใหม่นี่เป็นเป็นสี่เส้นแล้วนะครับพี่ อืมโอ้ไอ ไฮดรอลิกเลดพร้อมครับ มีตัวจามพร้อมครับ
ไม่รบกวนเสียง
อ้าว แบตลูกเดียว หรือหรือมาอย่างนี้เหรอพี่ลูกเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตัดยิงสองเหรอครับ
อ๋อ ใช่ฮีโน่ผม
ใส่สองได้ไหมผมใส่สองได้ไหม
ใส่สองได้พี่นี่ไงล็อกมันเป็นสองแต่พี่ต้องต่อ ต่อไอ้นี่กันนะพี่ต่อขนานนะอย่าไปต่ออนุกรมนะถ้าต่ออนุกรมเป็นยี่สิบสี่โวลต์เลย
อืม อืมครับ
แปลว่ามันสตาร์ทสิบสองโวลต์ได้
ใช่ แต่สตาร์ทอืดครับ
นี่ครับ รุ่นใหม่มีตัวนี้มาให้ครับ
เหมือนไม่พอ
มีตัวมีตัวจามครับ อืม นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดิม อืม
ตู้ต้องตู้ต้องแก้ใหม่พี่
ครับใช่ เนี่ยผมได้ได้พี่มาเนี่ยอ่ะยังไงก็ต้องแก้แล้วมาถึงขนาดนี้แล้ว
นี่ <laughs> ใช่ แก้ตู้แก้ ฟันใหม่พี่ จริงๆนี่เปลี่ยนเป็นเพลาสองนิ้วนี่จะดีมากพี่
อืม
แล้วก็ใส่ตัวลูกเตะข้างล่างด้วยพี่นะ กองสายพาน
เออ เป็นสองตัว
ใช่หนีบ
เออ
หนีบบนหนีบล่าง
อื
ไอ้ตัวนี้
ม
ไอ้ตัวนี้พี่ยึดยึดตายเลยก็ได้พี่ยึดให้มันประคอง
ครับ อื
เพราะเวลามันไอ้นี่หนักๆมันสะบัด
ม ใช่ใช่
มันจะเปลืองสายพานตู้มาก
ใช่ใช่
อืม รถ
ปีเดียวครับ
ปีเดียวครับปีหกสี่
นะครับผม <laughs> กำลังจะ
คลิกเลย
เข้าปีที่สองแล้วนี่
อืม แต่แพรทำไมมันเป็นสนิมวะ
เออตัวนี้มันแก้ไขครับ
อ๋อ
มันมีปัญหา ตัวนี้ครับยก ยกคอไม่ขึ้นครับ
อืม
ช้างทางช้างเขาก็เลย
เปลี่ยนแพรให้ใหม่
ครับมาเปลี่ยนตัวแพรแล้วก็เปลี่ยนตัวกระบอกใหม่ครับ
อืมกระบอก
สองตัวเลยครับ ชุดกระบอกยกแล้วก็ชุด
อืม
control
อืม
ตัวนี้ที่เป็นสนิม
อืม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  เปลี่ยนสายใหม่เนาะ
สายนะ
ไล่สายใหม่ใช่ไหม
สายเดิมนี่แหละครับเขายกกระบอกมาแล้วก็ชุด
อ๋อ
control มา
อืมอืม
มาตั้งเป็นเกือบเดือนน่ะ
อืม
แก้ไม่จบอะครับ เพิ่งจบเนี่ย
อืมอืม ตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับก็ เช็คตามสภาพครับ
ครับ
เบิกปั๊มลมครับ ปั๊มลมอยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าเครื่องขมิ้นมันแยกปั๊มลมครับ ครับ มาปั่นครับโตอ่า ปั่นอ้อยครับ ปั๊มลม โซ่ รถปีเดียวครับ เกี่ยวทั้งนาปีนาปังใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม ได้เยอะไหมนาปี
สามร้อย แป๊บเดียวครับหมดแล้วข้าวโอ้โหรถเกี่ยวเยอะมาก
เออเออ ของผม ของผม เริ่มขับ ประมาณได้สามร้อยเหมือนกันเลยพี่
อืม
แต่หลังๆมาได้ได้เยอะขึ้น
ดำทำตู้ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันก็เลยดันได้ใช่ป่ะของผมดันไม่ได้เลยครับตอนนี้น่ะ
ใช่ ใช่ต้องต้องแก้ตู้พี่ แก้ตู้แก้ใบตบ
อืม อืม
แต่ของผมก็ยัง ยังสามเส้นอยู่นะ
อืมยังสามเส้นอยู่
ใช่ ยังสามเส้นอยู่
เคยคิดอนาคตจะเปลี่ยนเป็นสี่ไหมครับ
นี่แหละปีนี้ผมจะเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนทั้งเปลี่ยน
ผมขอเป็นนาปีนาปีที่จะถึงครับเปลี่ยน
ใช่
ตอนนี้นาปังผมเอาอย่างนี้ก่อน
ใช่ แต่เครื่องเล็กมากเลย <laughs> แต่วินขับใหญ่นะไอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
เหมือนไม่ค่อยพอครับกำลังอ่ะ
อืม
ไอเวลาเราดันเข้าเข้าหนาๆครับ
มันโหลดนะพี่
ใช่ครับ โหลดที่ตู้ครับ
อืม
ไปอั้นที่ตู้มันฟาดอยู่ข้างในเลยครับปุ้งบังปุ้งบังเลยครับ
ต้องแก้ตู้พี่แก้ไดสตาร์ทก็อยู่ด้านนอก แต่ฮีโน่มันจะอยู่ด้านใน
นี่ครับเครื่องขมิ้นไม่ดีตรงนี้นี่ไหม้ไปแล้ว
ตูดไหมพี่
ตูดใดครับไหม้
เกิดจากอะไรพี่
เกิดจากขี้ขี้แกบครับเข้ามาตันเขาหาว่าผมอ่ะไม่ยอมเป่าผมเป่าครับ
อ๋อ อืมปกติ
แต่รอบหนึ่งที่เต็มอุ้มครับจะมาตันทุกรอบเลย
อืมปกตินี่ปิดไม่ปิดก็ไม่เกี่ยวนะตูดไดถ้าเป็นของไอ้นี่
ปล่อยได้เลยใช่ไหมครับ
ของของฮีโน่ใช่ปล่อยเลย
อื
เขาเขาไม่ไหม้นะ
ม อันนี้ไม่เลยแล้วผมโทรไปเขาก็ว่าเขาโทษเราว่าเราไม่ยอมเป่าครับ
ตูดตูดตูดเป็นพลาสติกนะพี่เหรอเป็นอะไร
ใช่ครับพลาสติกครับ
ตูดไหมฮีโน่ก็เป็นพลาสติกครับแต่ไม่มีปัญหานะฮีโน่สายพาน timing เป็นแบบแบนครับอืมแต่เครื่องมันเล็กนะพี่
ครับ
นิดเดียวคัมมินสี่สูบครับเล็กมากแต่มันดีตรงที่มันได้เครื่องใหม่นะพี่
ครับ
เบียดเสร็จเท่าไหร่พี่ถ้า
แสนไอ้ล้านเจ็ดครับ
ล้านเจ็ดเครื่องใหม่
ล้านล้านล้านหกห้านี่แหละครับ
อืมดาวมาเยอะไหมพี่
อะไรนะครับ
ดาวมาเยอะไหมหรือออกสดเลย
เออดาวมาหกแสนครับ
อืม
หกแสนส่งมันส่งเป็นสามเดือนครั้งครับ
อืม
สามหมื่นแสนสอง
อือ
สามหมื่นแสนสองอยู่ประมาณเนี้ยครับห้าปี
ตอนนี้ได้กี่ไร่แล้วพี่นาปัง
ตอนนี้นาปัง
กำลังเริ่มใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งเริ่มเมื่อวานได้
อืมอืมอืม
ไร่เดียวไปเกี่ยวให้เขาก่อนแทงก่อน
อืม อืม
เราเก็บน้อยๆไปครับเพราะว่าแถวนี้ไร่มันไร่ข้าวมันไม่ค่อยเยอะ
เขาเกี่ยวกันไร่เท่าไหร่พี่
ตอนนี้น่าจะเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรอ
ใช่
โอ้ <laughs> อย่างแพง
เจ็ดร้อยครับแล้วค่าเข็นต่างหากครับ
อืม
เป็นตันเหรอค่าเข็น
รุ่นใหม่จะเป็นแบบนี้แหละครับเป็นแบบถอดเกี่ยวหัวเกี่ยวกับโพดถอดง่ายครับ
อื ม
มีเดือยด้วยครับเดือยหมดยกชุดหน้าเกี่ยวข้าวออกเกี่ยวข้าวโพดได้เลย
อืมเพิ่งรู้
โซ่มันก็เล็กพี่
อืม
โซ่มันก็เล็ก
อืม
ต้องใส่เป็นโซ่ตัวใหญ่
โอ้ต้องใส่ไปช่วย
ใช่ มันยืดเร็ว ตัวเล็กมันยืดเร็ว
ใช่ เกี่ยวแค่ปีเดียวผมตั้งแล้วน่ะ
ใช่
โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ อืม
ปกตินาปีที่นี่เขาใส่ข้าวอะไรพี่
เออเป็น หอมมะลิเนี่ยครับ
อืม แต่บ้านผมเป็นไอ้ข้าวมะลิใหญ่พี่ร้อย
มะลิใหญ่เหรอ
ร้อยห้า
อ๋อ
ต้องแต่งตู้อย่างเดียวเลย
ต้นยาวไหม
ยาวพี่ ทั้งยาวทั้งล้มอ่ะ
โอ้ของผมเหมือนกัน
มะลิร้อยห้า
ของผมประมาณเนี้ยต้น
แต่แต่แต่นี่ได้อยู่
สูงอ่ะ
แต่ไอ้กขอสิบห้าเนี่ยไหวอยู่
อ่ะ
ดันได้อยู่
ครับครับ ของผมก็มีกขสิบห้าเหมือนกัน
อืม เป็นรุ่นใหม่ครับ อ่า วัดรอบครับ วัดรอบมีชั่วโมงให้ดูด้วยนะพี่
ครับ
วัดรอบมีชั่วโมงให้ดูด้วยครับ แล้วก็ความร้อน แล้วก็
ออนได้ครับ
แล้วก็ไอ้แบต
ลองได้เลย
แต่เจ๋งต้องแบตก้อนเดียวนี่พี่ เดี๋ยวดูตู้กันครับ
เอาเลยครับเปิดเลยครับ
อ่า อืม ขออนุญาตนะพี่ ขออนุญาต
ครับผมเอาเลยมาถึงแล้วก็ต้องเปิด โอ้
เนี่ย
เลย
ตู้ฟันยังเต็มอยู่เลย <laughs> ต้องถอนฟันแล้วพี่
<laughs> อ
ไล่ไล่ถอนฟัน
ืม
ไล่ฟัน
อืม
อืม
ไม่เคย ผมไม่รู้เลยนะต้องคนที่
ค่อยๆแต่งไป ค่อยๆแต่งไป แต่งเบื้องต้นก่อนพี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ผมอ่ะผมไปเจียฟันออกไป
โล่งๆแล้วครับ
สองตัว
อ่า
ที่ติดที่มันอยู่หน้าใบพัดอะครับ
อือหือ อือหือ
แต่อาการอั้นมันก็หายไปนิดนึงนิดเดียว ความจริงมันเนี่ยบุ้งบังบุ้งบังอยู่แถวๆตรงนั้นนะครับมันมันไม่ไปครับฟาง
อืม อืม
ดีๆ
น็อตพวกนี้นี่พี่ สี่ตัวนี่ถอดไว้เลย ไม่เป็นไร ถอดแล้วก็แค่ปิดลงเฉยๆไม่ไม่มีผลอะไร
อ๋อ อ๋อ
เพราะพี่จะได้ล้วงบ่อยๆ
อืม ใช่
เวลาพันคอนี่พี่
ผมโคตรขี้เกียจเปิดน็อตสี่ตัวนี้เลย
เออ เปิดไว้เลยพี่ ไม่ต้องขัน แล้วก็เดี๋ยวก็พันคอพี่ ต้องใส่ใส่ท่อ ท่อแป๊บ ท่อเหล็ก อืม
เดี๋ยวก็พันคออืม มันจะใส่ตรงนี้เหรอครับ ดักตรงนี้เหรอ
ไม่ใส่เพลามันนี่พี่
อืมอืม
ครอบเพลามันไว้
อ
อืม
ื ม
กันพันคอ
ครับ
แต่มันไอ้นี่มันใหม่ อืม มันตีไปอยู่ แต่ถ้ามันเริ่มสั้นแล้วมันจะกลับฟางมันจะกลับมา
อืม
ตู้ยังเล็กเหมือนเดิม
ใช่ไหม ผมว่าเล็กมากอะ
<laughs> เล็กๆแต่แต่ข้าวนานาปังเนี่ยถือว่ายังเกี่ยวง่ายอยู่พี่
ครับ
แต่ถ้าบ้านผมนี่ไม่แต่งตู้ไม่ได้เลย <laughs>
<laughs>
ปุ้มก็ ตัน
ตัน ไม่ถึงหรอกครับ
อืมไม่ถึงไม่ถึงด้วยซ้ำอยู่ที่ข้าว
ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อยเต็มที่แบบพูนๆขึ้นมาเลยครับ
อืม
ครับ
ครับใช่ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ปิดเลยก็ได้พี่ปิดเลย หม้อน้ำหม้อน้ำใหญ่แล้วครับ หม้อน้ำใหญ่ของผมยังได้หม้อน้ำเล็กอยู่เลย
อืม
ออยล่ะ ออยเท่าเดิมครับหม้อออยเท่าเดิม ครับผมฝากเอาไว้ รีวิวสั้นๆครับมาเบิ่งรถรถปีปีใหม่ๆนี่ครับ ปีหกสี่ สาลีลาเพื่อนครับ เดี๋ยวพี่เพิ่นสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งครับฟังเสียงเครื่องคัมมินครับ control นี่เป็นนิสัยต้องล็อกไปตลอดครับ อ่า เสียงเหมือนเครื่องโหลดนะ แต่ทนมากเลย โอ้ยเครื่องไม่ตกหลุม เครื่องมันเบามากเลยนะพี่นะ
ใช่
มัน มันมันเดินเรียบมากเลย
มันไม่โหดอ่ะ
ใช่
แค่นี้แหละครับ
เบาเบามาก พี่ได้แต่งตูดปั๊มไหม
ยังเลย
ยังเนาะ
ใช่
ต้องแต่งคาปนาปั๊มด้วย แต่งตูด สายพานฝั่งออยพี่ยัน
อืม
ต้องให้มันตึงไว้ตลอดพี่มันจะได้ไม่เปลืองสายพาน เดี๋ยวผมผมลองโยกเลยนะพี่
ได้ได้
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
ครับ
สายผมไปพี่ ตัวนี้ตัวนี้ ให้แฟนคลับ เอ่อ คอมเมนต์ครับ ตัวนี้ผมบ่ได้ระบุว่าดีบ่ดีครับ
ให้แฟนคลับช่วยอันนี้อันนี้ด้วย
ครับ
ครับ
แต่ความรู้สึกที่ผมที่ผมขับฮีโน่ ขับเครื่องฮีโน่ผมว่าฮีโน่กำลังเหลือกว่าครับ ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้ว่าตัวไหนดีบ่ดีครับ ฟังเสียงเอาครับ อืม ครับผม <laughs> ฝากเอาไว้ครับ <laughs> อ๋อแท่นเครื่องมันก็ไอ้นี่ด้วยนะพี่ มันไม่เท่ากันเนาะ เพราะอ่างน้ำมันมันไอ้นี่ใช่ไหม นี่
อื
มันหย่อนลงมา
ม
คานไม่เสมอกัน
อืมอืมอืม
ให้ เอฟ ซี เป็นผู้ตัดสินครับ <laughs> เครื่องฮีโน่กับเครื่องคัมมินครับ เลือกเอาครับ อืมคัมมินได้เครื่องใหม่ครับฮีโน่ได้เครื่องเสี่ยงกงครับ รถเกษตรตัดสินเอาครับผม ครับผมฝากไว้ครับ